สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายปริญญาหาชนะครับ
ผมนายอธิบดีคองบุญครับ
อ่าพวกเรามาจาก
คณะ
คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สาขา
สาขา
รัฐประศาสนศาสตร์ครับมราชภัฏลำไพพรรณีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอ่าอยู่ที่เทศบาลท่าช้างนะครับ อยู่กับท่านปลัดอ่ารัชวุฒิรัตนผลนะครับ สวัสดีครับท่านปลัด การปรับปรุงภูมิทัศน์จัดตั้งวางถังขยะมูลฝอยนะครับ ที่ได้มาขอไว้มาก่อนอ่า นะครับ ก็ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ
โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเรื่องของจุดตั้งวางถังขยะมูลฝอยตรงจุดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นใน
ขยะ
แนวนโยบายของท่านนายกเฉลิมพลสาคำนายก เทศบาลเมืองท่าช้างท่านมีแนวคิดว่า อยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์ ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองท่าช้างให้มีความสวยงาม ท่านนายกก็มีแนวคิดอย่างที่กล่าวก็คือปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆพร้อมทั้ง จัดตั้งจัดเรียง พร้อมทั้งปรับปรุงถังขยะใหม่ เพื่อให้เกิดความสวยงามเพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วโครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องหรือเปล่า
โครงการนี้นะครับเป็นจุดตั้งต้นแล้วก็จะมีการพัฒนาโครงการไปอย่างต่อเนื่องเป็น
อ่าแล้วในส่วนอ่าเทศบาลท่าช้างเนี่ยครับมีการ นำถังขยะมาวางตามเป็นจุดๆอย่างเงี้ยฮะ แบบเดียวกันหรือเปล่า
ในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างนะครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการจัดวางจุดก็ตามโครงการนี้ เราได้ดำเนินทั้งสิ้น แปดสิบ จุด
แล้วการสำรวจวางถังขยะตามชุมชนนี้มีกี่ชุมชนครับ
ชุมชนของเราเนี่ยมีทั้งสิ้น เก้า ชุมชน ครับแต่ละชุมชนก็จะออกทางเจ้าหน้าที่ กองงานสาธารณสุขก็จะไป
การประเมินผลโครงการเนี่ยครับมีการ
การประเมินผลตอนนี้นะครับในในโครงการนี้นะฮะก็จะมีการประเมินผลอยู่เช่นเดียวกันโดยกองงานสาธารณสุขเนี่ยจะออกไปตรวจสอบพร้อมทั้งในเรื่องของการสอบถาม รวมทั้งการนำมารายงานให้ทางท่านนายกได้รับทราบ
ของงบประมาณ มีค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ
เอ่อค่าใช้จ่าย สูงไหมค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยมันก็จะไม่มียกเว้นแต่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการผลิต
อ๋อ
ผลิตถังขยะตรงจุดนี้ก็ ใช้งบประมาณพอสมควร
มีการแบ่งจ่ายงานอย่างไรกันบ้างครับ
ทีม รถบรรทุกขยะที่จะออกไปจัดเก็บตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็จะมี
ครับผม
หน่วยอีกหน่วยหนึ่งก็คือในเรื่องของ หน่วยทำความสะอาด ทำความสะอาดนี้คืออะไร น่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ล้างถังขยะทุกวัน ก็คือที่เทศบาลเมืองท่าช้าง โดยท่านนายกเฉลิมพลได้กำหนดเนื้อหาของงานไว้ เพราะว่า ขยะเป็นสิ่งที่ รบกวนแล้วก็สกปรกอยู่แล้ว ภาชนะรองรับก็ไม่อยากจะให้ สกปรก และก็ก่อให้เกิดความรบกวนรำคาญต่อประชาชนในชุมชน จึงมีการสั่งล้างถังขยะทุกวัน
ก็ท่านมีการคาดหวังกับโครงการเนี้ย มากน้อยขนาดไหนครับ
เออ โครงการนี้นะครับ เป็นจุดตั้งต้นเป็นกิจกรรมแรก กิจกรรมที่สอง ก็จะเป็นในลักษณะ ในเรื่องของสร้าง จิตสำนึก นะฮะในเรื่องของการคัดแยกขยะให้กับประชาชน เพื่อที่จะลดปริมาณขยะ แล้วก็กิจกรรมที่สาม มันก็จะต้องพัฒนาไปจนถึง ขนาดที่ให้ขยะเนี่ย เหลือเป็นศูนย์ตามนโยบายของรัฐบาลให้ได้
ก็วันนี้พวกผมก็ขอขอบคุณท่านมากนะครับ ที่ให้ความรู้ก็เป็นประโยชน์ ของประชาชนในท้องถิ่นแล้วก็นักศึกษาอย่างพวกผมเอง
ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ไปเยอะมาก นะครับ ก็ขอให้ทุกก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่มาในวันเนี้ย ก็อยากให้ทุกคนร่วมกันรักษาความสะอาดเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นบ้านเมืองที่เราอยู่กันใช่เพราะนักศึกษามาจากต่างจังหวัดก็มาอยู่ที่เทศบาลท่าช้างเยอะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถนนหนทางเนี่ยก็จะสะอาดมากขึ้นเลยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัด ราชวุฒิมากนะครับที่ให้พวกผมมาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กับลุงประหยัดนะคะ ค่ะ วันนี้หนูจะมาสอบถามลุงเกี่ยวกับ การทำอาชีพนี้นะคะ
มันหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะทำ
แต่มันอยู่ว่ามันดี
อ๋อค่ะ เงินลุงทำอาชีพนี้ได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คะ
เงินเลย เก้าพันกับแปดบาทครับ
อ๋อค่ะ
มีมีวิธีการแยกขยะยังไงคะ เช่นขยะรีไซเคิลขยะเน่าเสียขยะอันตรายอะค่ะ
ขยะรีไซเคิลเนี่ยเราแยกเข้าก็ใส่ถุง ไว้ส่งขายเข้าโรงงานแล้วก็ส่งเข้าโรงงานรีไซเคิลอีกเหมือนเดิมครับ แล้วขยะเน่าเสียเราไม่มีที่กำจัด เราก็ ต้องส่งไปที่บ่อมะขามครับเขามีวิธีกำจัดของเขาขยะเน่าเสียที่พวกเป็นมลพิษเนี่ย
ค่ะ ขยะรีไซเคิล
ขยะรีไซเคิลเนี่ยเราก็คัดแยกอยู่ที่นี้ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราคัดแยกตรงนี้เราก็เอาเข้าโรงงานเราก็ลงเขาก็ส่งเข้าโรงงานรีไซเคิลเหมือนเดิม
อะไรจะฝากบอกถึงประชาชนที่นำขยะมาทิ้งบ้างคะ
มีอยู่ครับ คือถ้าอยากให้มันดีนะ คือไม่ต้องปล่อยให้มันเน่าอยู่ในบ้านค่อยเอามาทิ้ง คือกินเสร็จปุ๊บผู้ที่ขยะเอามาทิ้งใส่ถังได้เลยมันไม่เน่ามากครับ
พวกหนูขอ